เคยเป็นฝ้าค่ะ แล้วทำไมเหรอคะ เพราะว่าทำให้หน้าดูเหี่ยวแล้วก็ดูแก่ จากที่เป็นฝ้าแล้วก็รู้สึกแย่มากเลย มีแต่คนเรียกป้าเรียกยายใช่ไหมคะ ฝ้าทำให้หน้าของเราเนี่ย รู้สึกแก่ดูแย่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารักษาได้ค่ะ ทำให้ฝ้าหายได้ เคยยิงเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์แล้วทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่ได้ดีขึ้น เพราะว่าการยิงเลเซอร์ก็เป็นการแค่ลอกผิวหน้าจากด้านด้านนอกเท่านั้น ฝ้าอยู่ระหว่างใต้ผิวหนังด้านนอกกับด้านในก็คือระหว่างผิวหนังกำพร้ากับผิวหนัง แท้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการรักษาของการดูแลฝ้าให้จากหายจากหน้าของวีนัสใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้ตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สบู่นาโนนะคะที่มีสารสกัดมากกว่า สิบ ชนิด ให้รูขุมขนที่ปิดนะคะ กลับมาเปิดกว้างรูขุมขนสะอาด แล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ย ที่ผลัดเซลล์ผิวแล้วมันไม่สะอาดไม่เกลี้ยงเกลา ก็ช่วยทำให้เราผลัดเซลล์ผิวได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าของเรากระจ่างใสดีขึ้นนะคะ ตัวเวลาเซรั่มแอสตานะคะ เซรั่มแอสตาเนี่ยมีสารสกัดมากกว่า สิบ ชนิด โดยเฉพาะอะโลเวล่าที่ช่วยซ่อมแซมผิวหน้าของวีนัสให้กลับมา แข็งแรงขึ้นจากผิวที่อ่อนแอก็ให้กลับมาสร้างเซลล์ผิวให้วีนัสดีขึ้น แล้วก็ช่วยเติมน้ำใต้ผิวหน้าให้กับวีนัสจากที่ผิวหน้าของวีนัสเนี่ยแห้งแล้วก็เออดูเหี่ยวดูแก่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาก็ล็อกน้ำใต้ผิวหน้าให้กับวีนัสได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลย ทำให้หน้าของเรากลับมาดูเด็กดูใสได้ค่ะ และอีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ครีมฝาเขียวนะคะ ครีมฝาเขียวนาโนมอยเจอไรเซอร์พิโกที่มีเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ มีสารสกัดมากกว่า ห้าสิบ ชนิด แล้วก็ช่วยทำให้หน้าของเราหายจากฝ้า ฝ้าเก่าสลายไป ฝ้าไก่ ฝ้าใหม่ก็ไม่กลับมาเกิดนะคะ ทำไมเหรอคะ เพราะว่าเขามีแพลงก์ตอนทะเลนะคะ ที่ช่วยสลายเม็ดสีฝ้า เม็ดฝ้าให้เราสลายเม็ดสีเมลานิน ให้กระจ่างให้สลายไป จากที่มีสีเข้มๆ ก็ทำให้จางลงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมี ซี พี โฟร์ จี นะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว ทำให้หน้าของวีนัสจากที่ผิวมีปัญหา ก็กลับมาชุ่มชื้นแข็งแรง แล้วก็ย้อนวัยเด็กได้ ตัวนี้เขาก็ยังเป็นตัวบำรุงผิวหน้าให้กับเราด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ก็เป็นตัวนี้ Nano Sunscreen นะคะ ก็คือ เป็นตัวที่ปกป้องผิวหน้าของเราทำให้ไม่มีฝ้ากลับมาเกิดใหม่นะคะ ตัวนี้เวลาเราทาแล้วเนี่ยมันจะเคลือบผิวหน้าเราภายในสามต้องรอ สามสิบ นาทีค่ะ ทาปุ๊บออกแดดได้เลย เขาจะเป็นเหมือนตัวเสมือนครีมฟิล์มบางๆค่ะ ที่เคลือบผิวหน้าของเราทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยปกป้องแสงแดด ปกป้องแสงแสง ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นด้วยเพราะว่าเขามี hot oil ที่ช่วยปรับผิวหน้าของเราทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงและก็สดใสดีขึ้นนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าตรงนี้ยังไงก็ต้อง ใช้เลยค่ะ สี่ชิ้นนี้เลยค่ะที่ทำให้หน้าของเรากลับมาสดใสนะคะ สดใสแล้วก็ย้อนวัยนะคะ หน้าไม่เป็นฝ้า ฝ้า ฝ้าเก่าก็สลายไป ฝ้าใหม่ก็กลับไม่กลับมาเกิดอีกเนี่ยค่ะ สี่ชิ้นนี้เลยที่ทำให้หน้าของเราดีขึ้นนะคะ แนะนำใช้เลยค่ะ สี่ชิ้นนี้นะคะ บริษัทมีการันตีให้ด้วยนะคะ ใช้ภายใน สามสิบ วัน ถ้าคุณไม่เห็นผลฝ้ากระไม่จางลง ยินดีคืนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยค่ะ สนใจทัก inbox มานะคะ รับประกันเลยค่ะว่าคุณจะไม่ผิดหวังในเรื่องของฝ้า มีโอกาสหายทุกคนค่ะ